ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและลำธารใสไหลผ่าน มีพังพอนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าพังพอนเพลิน และมีกระรอกน้อยตัวหนึ่ง ที่ชื่อซอสน้อย ทั้งสองอาศัยอยู่ใกล้กันแต่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน วันหนึ่งในขณะที่ซอสน้อยกำลังเล่นลูกโอ๊ตอยู่บนต้นไม้สูง พังพอนเพลินก็กำลังเดินเล่นอยู่ข้างล่าง ซอสน้อยไม่ทันระวังตัวทำให้ลูกโอ๊ตหล่นลงหัวของพังพอนเพลิน โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่เป็นไร ฉันชื่อพังพอนเพลิน ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อซอสน้อย ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หลังจากนั้นพังพอนเพลินและซอสน้อยก็เริ่มเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองชอบออกผจญภัยในป่าด้วยกัน พวกเขาชอบหาอาหารและแบ่งปันความสนุกสนานด้วยกันในทุกๆวัน วันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเล่นสนุกอยู่นั้น ซอสน้อยก็พลัดตกลงจากกิ่งไม้ พังพอนเพลินเห็นดังนั้นก็เริ่มเข้าไปช่วยซอสน้อยไว้ทัน ก่อนที่ซอสน้อยจะตกลงถึงพื้น ระวังตัวหน่อยสิ ขอบใจมากนะ ถ้าไม่มีเธอฉันคงแย่แน่ๆเลย จากวันนั้นเป็นต้นมา ซอสน้อยและพังพอนเพลินก็เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองเรียนรู้ความแตกต่างของพวกเขา ไม่ใช่อุปสรรคในการเป็นเพื่อนกัน แต่กลับเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเขาช่วยเหลือและสร้างเสริมกันและกันให้ดียิ่งยิ่งขึ้น และแล้วทั้งพังพอนเพลินและซอสน้อยก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในป่าใหญ่ตลอดไป